อย่าออกไปจากบ้านนี้ ชิบหายเลย ก็ลองฆ่าพวกมันดูสิ แก้แค้นสิ จะอยู่โง่ๆแบบนี้น่ะเหรอ เสียงใคร อะไรอะ ทำไมถึงได้ยินเสียงตัวเองทั้งที่ไม่ได้พูดอะไร นี่ฉันกำลังจะเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ฉันก็คือแก ส่วนแกก็คือฉัน ที่โง่กว่ามาก วันนี้ฉันน่าจะเหนื่อยเกินไป คงคิดมากไปเองเหรอมั้ง ฆ่าทิ้งก็สิ้นเรื่องละ เธอเองก็ทำได้นี่ จะรอให้ฉันทำทำไม
ช่วยบอกชื่อและอายุด้วยครับ
ฉันชื่อ Xylina อายุ 23 ค่ะ
ไปทำอะไรมาถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ฉัน คือ ฉัน
ก็รีบตอบมาสิว่าไปทำอะไรมา
<laughs> หญิงคนนั้นเขามาแล้ว ทำเลย ทำสิ ฆ่ามัน ไม่ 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 ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้
เออ แกคุยกับใครอะ
อ่อนแออย่างแก จะไปทำอะไรเป็น ให้ฉันทำให้ดีกว่าไหม
ตำรวจได้พบศพ3ศพที่อยู่ในบ่อน แกเป็นคนฆ่าพวกนั้นงั้นเหรอ
ฉันไม่ได้ทำ พวกมันขู่ฉัน ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำ
งั้นเหรอ งั้นขอให้โชคดีกับการอยู่ในคุกก็แล้วกัน
ฉันไม่ได้ทำ
I didn't kill them.
จริงๆนะ